สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูที่ทิ้งขยะนะคะ ขยะพวก กิ่งไม้ใหญ่ๆนะคะ ที่ เราตัดทิ้งหรือว่า เศษ ที่เราตัดหญ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ พวกกิ่งไม้พวกอะไรต่างๆนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ที่ทิ้ง ทางหลวงเขาก็จะมีที่ไว้ให้ทิ้งต่างหากนะคะ ไม่ใช่จะทิ้งทั่วไปเนาะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ข้ามฝั่ง ออกจาก Bribie Island มานะคะ ก็จะไปอีกไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ ลัดป่า ไปข้างหน้านี้อีกไม่ไกลนะคะ จะต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ไฟแดงไฟเขียวนะคะ ถ้ามีรถกำลังจะออกเราก็ต้องจอดรอนะคะ ติดไฟแดงก่อนนะคะ เพราะว่าใช้ เลนเดียวเนาะ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะ เปียกพวกกิ่งไม้นะคะ มีสองส่วนนะคะ เป็นพวกเศษเหล็กหรือว่าเป็น พลาสติกหรืออะไรก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ในที่เดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยถาม ว่า มาทิ้งอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะบอกจุดให้ไปทิ้ง ที่เห็นเป็นตัวเลขแดงๆนะก็คือเขาชั่งน้ำหนักรถเรานะคะ ตอนเข้า นะคะ ตอนเข้ามาน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ตอนขาออกก็ต้องชั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ One time. ค่ะเสร็จแล้วนะคะขากลับนะคะ ที่มองเห็นอยู่นั่นก็คือฝั่งที่ทิ้งพวกเศษเหล็กหรือว่าพวกพลาสติก กล่องกระดาษอะไรอย่างเงี้ยกล่องกระดาษนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็ขากลับออกไปแล้วนะคะ นี่เปิดไฟแดงมีรถกำลังจะเข้านะคะ ก็ประมาณนี้ ที่ทิ้งขยะนะคะ ตัดไม้ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้อะไรต่างๆ ก็ต้องมาทิ้งที่นี่นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองเนาะ ที่จะทิ้งทั่วไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ